วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวัชริยาตรีภพ เกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์ มอบหมายให้นายสุจินต์ รงฤทธิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ร่วมกับคณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้าน สำรวจพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายของเกษตรกรที่ยื่นความจำนงขอรับความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืช ณ บ้านคำหมากอ่อน หมู่ ห้า ตำบลแก่งโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี เบื้องต้นมีพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะข้าว มีพื้นที่ได้รับความเสียหายมากมายพอสมควร
นอกพน้ำท่วมก็ได้
ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนะครับ ด้านภัยพืชนะครับ
กอบปันหอง
ก็อยู่ที่บ้านคำหมากอ่อนหมู่ห้านะครับตำบลแก่งโดมอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมี
ว่ามัน
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะครับ มีผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้ามีท่านอบตนะครับ อบตผู้ช่วยนะครับ วันนี้มาช่วยเป็นคณะกรรมการระดับหมู่บ้านนะครับ แล้วก็พิเศษหน่อยนะครับ ก็จะมีท่านประมงนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ จากจังหวัดนะครับพี่ปูนะครับ ก็มาสำรวจ ในเรื่องของประมงนะครับ กับทีมงานนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ นะครับ ผม ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ สองแปลงนะครับ ติดกันก็คือแปลงหนึ่งนะครับสิบไร่แปลงหนึ่งก็คือสิบไร่นะครับ เสียหายโดยสิ้นเชิงนะครับ หมดเลยนะครับ ของคุณพ่อมีนะครับ คุณพ่อ มีพันกว้างนะครับ ก็เหลือร่องรอยนะครับ ที่เราเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไฟลงก็ไหม้หมดนะครับ หมด
บ่ใหม่ ว่าอีตัวนั้นมันถ้ามันน้ำมันก็น้ำมัน
นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ